สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หนุนจัดตั้งศูนย์รับมือกับภาวะฉุกเฉินและโรคอุบัติใหม่ในอาเซียน พร้อมแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนด้วยยุทธศาสตร์ฟ้าใสค่ะ นายอนุกูลปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยในระดับรัฐมนตรี เข้าร่วมการประชุมคณะมนตรีประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบเก้า โดยมีรัฐมนตรีหรือผู้แทนที่รับผิดชอบการดำเนินงานประชาคมสังคมและวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียน เลขาธิการอาเซียนและประเทศติมอร์เลสเตเข้าร่วม ณ เมืองบาหลี สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวว่าได้ผลักดันโครงการความร่วมมืออาเซียนในการขจัดหมอกควันข้ามแดนและส่งเสริมการดำเนินงานตามข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยมลพิษหมอกควันข้ามแดนตามยุทธศาสตร์ฟ้าใส Clear Sky Strategy ที่เสนอโดยประเทศไทย ประกอบด้วย C คือความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง L คือกลไกเพื่อยกระดับ E คือการแบ่งปันประสบการณ์ A คือเครือข่ายคุณภาพอากาศ และ R คือการตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นแนวทางของอาเซียนในการจัดการกับปัญหาหมอกควันข้ามแดน นอกจากนี้ได้ร้องขอให้ประเทศสมาชิกอาเซียนจัดทำร่างข้อตกลงการจัดตั้งศูนย์อาเซียนด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินและโรคอุบัติใหม่ให้เสร็จสิ้นรวมถึงการจัดตั้งและเริ่มการดำเนินงานของสำนักงานเลขาธิการศูนย์อาเซียนด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินและโรคอุบัติใหม่ในประเทศไทย ศูนย์การป้องกันที่เวียดนาม และศูนย์การตรวจจับโรคอุบัติใหม่ที่อินโดนีเซีย ปลัดพม.ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าที่ประชุมมีการรับรองแผนงานหลักของเสาสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนภายใต้การดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนของสาธารณรัฐอินโดนีเซียในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีประเด็นสำคัญได้แก่การสร้างความเข้มแข็งด้านสถาปัตยกรรมสุขภาพ การเสริมพลังหมู่บ้านเพื่อการพัฒนาชนบท การส่งเสริมความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพและบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ การคุ้มครองแรงงานข้ามชาติในอาเซียนและพัฒนาสมรรถภาพของแรงงานสำหรับงานในอนาคต และการเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาคนพิการ สำหรับการประชุมคณะมนตรีประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนจัดขึ้นปีละสองครั้งโดยการประชุมครั้งที่ สามสิบ กำหนดจัดขึ้นในสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะ